องค์พระเยซูคริสต์เจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ พระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้น ที่พระบิดา ทรงมอบให้พระองค์ลงมากระทำบนโลกนี้ ข้าพระองค์ทั้งหลายสรรเสริญพระองค์พระเจ้า กางเขนนั้น ที่พระองค์ ถูกตรึงไว้ ข้าพระองค์สรรเสริญ สิ่งที่เกิดขึ้นพระองค์เจ้าข้า ขอจิตวิญญาณข้าพระองค์ทั้งหลายที่นี้เวลานี้ ได้สรรเสริญพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้นมัสการพระองค์ โอ้พระเจ้าของข้าพระองค์ ทรงอยู่เหนือฤทธา และจอมราชา ทรงอยู่เหนือทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างมา สูงกว่าปัญญา และหนทางของประชา ทรงสถิตที่นี้ก่อนสร้างโลกา ทรงอยู่เหนือบัลลังก์และอาณาจักร สิ่งมหาศาลทั้งสิ้นที่โลกรู้มา ยิ่งกว่ากองคลัง และทรัพย์ทั้งสิ้นที่มี หาสิ่งใดมาเทียบเปรียบกับพระองค์ ตรึงกางเขนเก็บไว้ในอุโมงค์ทรงพลี พระชนม์ ถูกทอดทิ้งเดียวดายเหมือนกุหลาบ ย่ำยีจนจมดิน รับบาปประชา และไม่ลืมค่า องค์สูงสุด ทรงอยู่เหนือฤทธา และจอมราชา ทรงอยู่เหนือทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างมา สูงกว่าปัญญา และหนทางของประชา ทรงสถิตที่นี้ก่อนสร้างโลกา ทรงอยู่เหนือบัลลังก์และอาณาจักร สิ่งมหาศา จรรย์ทั้งสิ้นที่โลกรู้มา ยิ่งกว่ากองคลัง และทรัพย์ทั้งสิ้นที่มี หาสิ่งใดมาเทียบเปรียบข้า เรา ตรึงกางเขนเก็บวางในอุโมงค์ทรงพลีพระชน ถูกทอดทิ้งเดียวดายเหมือนกุหลาบ ย่ำยีจนจมดี รับบาปประชา และไม่ลืมค่า องค์สูงสุด ตรึงกางเขนเก็บวางในอุโมงค์ทรงพลี พระชน ถูกทอดทิ้งเดียวดายเหมือนกุหลาบ ย่ำยีจนจมดี รับบาปประชา และไม่ลืมค่า องค์สูงสุด
เหมือนกุหลาบ ย่ำยีจนจบดี
รับบาปประชา และไม่ลืมค่า องค์สูงสุด สรรเสริญพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าองค์สูงสุดของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระเยซู พระองค์ลงมา บนโลกนี้ ดำเนินอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์นั้น เป็นดั่งองค์พระผู้ช่วยของข้าพระองค์ พระเจ้า ทั่วทั้งโลกา ทุกสรรพสิ่งพระองค์เจ้า สรรเสริญพระองค์ เราได้รับพระคุณ เราได้รับความรักความเมตตาจากพระองค์พระเจ้า สมควรแล้วพระองค์เจ้าข้า ที่พระองค์จะได้รับการนมัสการ การสรรเสริญจากข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ พระเยซู พระผู้ ช่วยไม่มีผู้ ใดเทียบพระองค์ ในทุกๆวัน ฉันอยากสรรเสริญ ความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์เจ้า พระทรงเป็น ที่กำบัง ป้อมปราการและกำลังใจ เชิญทุกชีวิต และทุกสิ่ง พากันสรรเสริญพระ เจ้า สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลกา รวมร้องเพลง พลังและฤทธิ์เดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากราบลงและทะเล คึกคะนองส่งเสียงร้อง สรรเสริญ ฉันร้องชื่นชมยินดีใน ฝีพระหัตถ์และฉันจะรักพระองค์ตลอดชีพวันวาน ไม่มีสิ่งใด จะเปรียบปานสัญญากับ พระองค์ พระเยซู พระผู้ช่วยไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์ ในทุกๆวัน ฉันอยากสรรเสริญความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์เจ้า พระทรงเป็น ที่กำบัง ป้อมปราการและกำลังใจ เชิญทุกชีวิต และทุกสิ่ง พากันสรรเสริญพระ เจ้า สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลกา รวมร้องเพลงพลังและฤทธิ์เดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากราบลงและทะเล คึกคะนอ งส่งเสียงร้อง สรรเสริญ ฉันร้องชื่นชมยินดีใน ฝีพระหัตถ์และฉันจะรักพระองค์ตลอดชีวันวาย ไม่มีสิ่งใด จะเปรียบปานสัญญากับ สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลการวมร้องเพลงพลังและฤทธิ์เดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากราบลงและทะเล คึกคะนองส่งเสียงร้องสรรเสริญ ฉันร้องชื่นชมยินดีในฝีพระหัตถ์และฉันจะรักพระองค์ตลอดชีพวันวายไม่มีสิ่งใด จะเปรียบปานสัญญาการ ไม่มีสิ่งใด จะเปรียบปานสัญญาการ ไม่มีสิ่งใด จะเปรียบปานสัญญาการพระองค์
ถวายจิตวิญญาณและความจริงของข้าพระองค์ทั้งหลายที่นี่ มอบแด่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอทรงโปรดรับไว้พระองค์เจ้าค่ะ เราทั้งหลายนมัสการพระองค์ กราบทูลอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์
พี่น้องที่รักครับ พระคำของพระเจ้าในวันนี้ อยากจะหนุนใจพี่น้องจากพระธรรมมัทธิวบทที่ 4 ข้อที่ 4 ครับ พระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่า ฝ่ายพระองค์ตรัสตอบว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า พระคัมภีร์ตอนนี้บอกเราว่าหลังจากที่พระเยซูคริสต์ทรงรับบัพติศมา พระเยซูทรงเสด็จขึ้นจากน้ำท้องฟ้าก็แหวกออกและพระวิญญาณของพระเจ้าก็เสด็จลงมาดุจนกพิราบสถิตบนพระองค์ และพระบิดาตรัสว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก และในข้อถัดไปในมัทธิวบทที่ 4 ข้อที่ 1 บอกว่าครั้งนั้นพระวิญญาณทรงนำพระเยซู เข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อมารจะได้มาทดลอง พี่น้องที่รักครับ การกระทำประการแรกของพระวิญญาณ ก็คือทรงนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อมารจะได้มา ทดลองพระองค์ พระวิญญาณทรงประสงค์ ที่จะให้พระเยซูถูกทดสอบ และ พระองค์ประสงค์ให้พระเยซูทรงมีชัยชนะเหนือการทดลองนั้น ตอนนี้ผมอยากจะให้พี่น้องได้เปรียบเทียบพระธรรมมัทธิวบทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 นี้ กับพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 8 ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 3 นะครับเพื่อเราจะได้เห็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบเดียวกันเรียกว่าคล้ายกันจน เกินกว่าที่จะบอกว่าเป็นเหตุบังเอิญ แต่นั่นเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าต่างหากพี่น้องครับเรามาเปรียบเทียบกันในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 8 ข้อที่ 2 โมเสสได้กล่าวกับประชาชนว่า ท่านจงระลึกถึงทางซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงนำท่านในถิ่นทุรกันดารถึง 40 ปี เพื่อจะทรงทำให้ท่านถ่อมใจ และทรงทดสอบเพื่อจะทราบว่าจิตใจของท่านเป็นอย่างไร ดูว่าท่านจะรักษาพระบัญญัติของพระองค์หรือไม่ ในข้อที่ 3 บอกว่าพระองค์ทรงทำให้ท่านถ่อมใจ ทรงปล่อยให้ท่านหิวและทรงเลี้ยงท่านด้วยมานา ซึ่งท่านเองหรือปู่ย่าตายายของท่านก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไร เพื่อพระองค์จะทรงทำให้ท่านเข้าใจว่ามนุษย์ ไม่ได้ดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงสิ่งเดียวแต่มนุษย์จะดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยทุกสิ่งที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระยาเวห์พี่น้องครับสิ่งนี้พิสูจน์จิตใจของเรา การอดอาหารเผยให้เห็นว่าจิตใจของเราอยู่ที่ไหน และเมื่อเราได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเรารักพระเจ้ามากกว่าอาหารมากกว่าสิ่งอื่นใด แน่นอนครับซาตานไม่มีวันที่จะชนะเราได้ พี่น้องที่รักครับ เปรียบเทียบพระเยซูคริสต์กับอิสราเอล ในเหตุการณ์คล้ายกันนี้ อิสราเอลบ่นเมื่อเขาไม่มีอาหาร แล้วเราล่ะ เราบ่นหรือเปล่า เราจะละทิ้งเส้นทางแห่งการเชื่อฟังพระเจ้า และไปเปลี่ยนก้อนหิน ให้กลายเป็นขนมปังไหม น่าเสียดาย อิสราเอล ต้องการอาหารมากกว่าการเชื่อฟังพระเจ้า และในที่สุดพวกเขาก็ล้มตาย เพราะเขาแสวงหาอาหารมากกว่าที่จะแสวงหาพระเจ้า แต่สำหรับองค์พระเยซูคริสต์พี่น้องครับพระองค์ทรงปฏิเสธขนมปัง และรักษาชีวิตแห่งการเชื่อฟังอย่างซื่อสัตย์ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ในวันนี้ผมอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายครับพี่น้องครับ ให้เราเชื่อฟังพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นใดเมื่อเราไปถึงสถานที่แห่งการเชื่อฟังพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า เมื่อนั้น ชีวิตของคุณ จะอิ่มเอม อย่างแท้จริง ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ